อยู่ตั้งรับอ่ะ
ตั้งรับสิครับเฮ้ยขวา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 
เฮ้ย
ขวาเรือขวาเรือ
รับ รับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถังมาแล้วหนึ่งลำ
เรือเข้าหน้าพี่เรือเข้าหน้า อุ้ยดูก่อนเลย
เรือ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  ระเบิดเรือระเบิดเรือ
ตาย
แบ่งคนนึง เอาเราคอสเต็มดีกว่า
แบ่ง squad สอง squad เลย
ได้เร่งมึงอะไปดิ
เบ้งมานี่มา
เฮียมา squad squad อะไรดีวะ ผมอยู่ squad จอร์ด
จริง
เอ้ยคิงคิง
จิก จิกดิ
แป๊บ
ผมอยู่คิง
แป๊บนึงดิ เออ
จอนไปแล้ว
จิกมา บังอยู่ squad อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรวะ
สกอต คือสกอตต้องสู้อ่ะ
ขอคิด
จอนมึงอยู่สกอตไหนมึงอยู่สกอตเจ๊
อยู่กับวีอ่ะ
ไม่ใช่ชื่อฮู้เหรอ
ก่อนวู้
เนี่ยชื่อฮู้สกอตเราอ่ะฮู้
หาว่า
ฮู้ ฮู้
โอ้ยเหี้ย
โอเดบิวอ่ะฮู้
เรือมาเรือมาเปล่าเรือมาเปล่า
นี่อยู่นี่
โอ้โหโดนยิงเลยเฮียเอ้ย
อยู่นี่ นี่อยู่ทางขวาเรือมันรถถังมาทางขวา
โอ้ยเฮียนี่ทหารแม่งน้อยน้อยสัตว์ยิงไปได้
โอ้โหมาอยู่ข้างเรือเลยพี่สองตัว
ฝั่งขวานะ
ฝั่งขวาแล้ว
เรือขวา
แล้วขวา มาแล้วใช่ไหม
ขวามาเพียบเลย
หน้าพี่บานเลยว่ะอ๋อไอสัตว์โดนตุยตูดเลย
นี่ได้ที่เข้าสู่ร่วมกัน
โอ้ยเหี้ย รถถังข้างเรือ
ลงรักเขาแล้วอย่าล็อกปืนไอ้สัตว์
ล็อกปืนเยอะเลยพี่
ล็อกปืนเหรอ
sniper ล็อก
ทำไมครับผมทำไม โอ้โหรถถังข้างเรือพี่ ยันเชียว
ขอก่อน ขอเกิดก่อน
โอ้ล็อกปืนเพียบเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮีย
นอนอยู่ข้างล่างข้างหน้าเนี่ยตรงศพอ่ะ
เฮียผมแก้แค้นแล้วเฮียออกไปตายทำไมอ่ะ
ซากเรือก็มีตัวนะ
ผมตายเลย
ใครขึ้นเรือไปครับเมื่อกี้
เอโดนแล้วครับเอโดนแล้วครับ
แล้วเข้า